สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTS S1 ในเช่นเคยนะ โดยในวันนี้เราก็จะไปสุ่มกายแท้หูเลน่ากัน โดยกายแท้หูเลน่าเนี่ยตามเดิมเข้ามาตอนเที่ยงคืนเลยนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบั๊กไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแลกตั๋วครับ แล้วก็เหรียญของรางวัลเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าผมก็เลยไม่ได้สุ่มเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา4โมงเย็นและก็น่าจะแก้บั๊กเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันว่าผมเนี่ยจะเกลือขนาดไหน บอกได้เลยว่าผมสุ่มเยอะแน่นอนครับ เนื่องจากผมจำเป็นต้องเอาวงแหวนแสนปีให้ครบ 200,000 ไปเลยในรอบนี้เอาให้มันเสร็จๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพอย่างร้านเติมเกม PowerPay เลย สามารถ search ไปใน Facebook ว่า POWERPLAY หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ทางร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยมีหลากหลายเกมให้เลือกมากมาย ในนั้นเนี่ยก็มีเกม Douluo Dalu ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเติมเกม Douluo Dalu ในราคาถูกๆก็สามารถเติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay เลย แล้วก็อย่าลืมนะกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiSTS S1 กันด้วยนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ทำการชำระสินค้ารอแอดมินเข้ามาเติมให้ได้เลย สะดวกเติมถูกเติมไวต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay นะ ก็นั่นแหละครับ อย่าลืมไปใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay กันไว้ด้วยนะ โดยความถามยอดฮิตสำหรับกายแท้หูเลน่าเนี่ยกายแท้หูเลน่ามันจะหลุด rate เหมือนกับตัวละครปกติไหม ด้วยความที่ว่าอะไรที่มันเป็น SSR ครับไม่ว่าจะเป็นกายแท้หรือว่าตัวละคร จะหลุด rate มาอย่างแน่นอนไม่มี limited ที่ว่ามันไม่เข้าตู้นะครับดังนั้นไม่ว่ากายแท้อะไรต่อจากนี้จะมา พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะหลุด rate ตามปกตินะครับผมดังนั้นทุกคนไม่ต้องซีเรียสยกเว้นกายแท้ SP ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหลุด rate ได้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งตอนนี้กายแท้ SP มันก็ยังไม่มาเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเรื่องนั้นเนาะในตอนนี้เนี่ยเรามาสุ่มกายแท้หูเลน่ากันดีกว่า โดยผมเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ไอตาดาวตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือเหรียญเกลือเนี่ยจะต้อง 280 ครับลองคำนวณมาหมดแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า จะจับ 1 ครั้งไม่ได้นะไม่แนะนำนะครับผมเราต้องจับ 12 ครั้งครับเพราะว่าเราจะได้เหรียญฟรีมาตั้ง 2 อันนะเพื่อที่จะประหยัดให้มากที่สุดไปครับกดรอบแรกเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรออัญเชิญ มาแน่นอนมาแน่นอนลูกรักหูเลน่าบึ๊บเข้ามา นั่นไง <laughs> แก่นมาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่10ใบแรกก็แก่นมาไปครับต่อขอแบบไม่มีเกลือ จะออกอะไรมาก็ได้ในตู้บัฟรอบนี้จะเป็นทางด้านของตู้มนั่นไงเฮ้ยแกนเอามาทำไมวะเนี่ยมีเยอะแล้วนะในคลังเหลืออีกประมาณ7อันโอ้โหยังไม่ได้ใช้เยอะแยะเลยดังนั้นไปต่อกันครับขอตาเทพดาวนะอยากเอาไปตีกระดูกให้มันครบ6ดาวเยอะๆไปครับรอบนี้สวดมนต์ขอตาเทพดาวนะปึ้มเข้ามา เป็นแก่นส่วนหัวครับก็ยังไม่เท่าไหร่นะไปต่อกันอีกรอบนี้เนี่ย30ใบแล้วใช่ไหมต่อไปก็เป็น40ใบไปต่อครับบึ๊บเข้าไปขอกระดูกเสือหลงได้ไหมถือว่าเป็นของแถมลืมพูดไปกระดูกเสือหลงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเนื่องจากเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะโอ้โหรอบนี้มาว่ะแดงคู่เลย ชื่นใจนะชื่นใจแล้วก็มีที่สุ่ม SSR เฮ้ยอันนี้ไม่เกลือ40ใบแล้วครับไม่เกลือไปครับต่อกันอีกมาไหมไก่ได้อูเลยหน้า ปั๊บต้องมาแล้วสวดมนต์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตู้มนั่นไงโอ้โห คนมันดวงดีอ่ะ เหมาเลยปะเนี่ยดูทรงแล้ว เอ้ยอันนี้มันยังนับอยู่ไหมตาเทพดาวอ๋อจะมีการนับเรื่อยๆเนาะโอเคแล้วก็ของรางวัลที่ผมสุ่มไปแล้วมีเท่าไหร่วะเนี่ยอ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้อันนี้จับหมดแล้วออกไปหมดแล้วแล้วก็ตรงนี้ไม่จำกัดสิทธิ์โอเคเราเปิดไปเรื่อยๆครับบึ๊บเอาให้ตัวฟรีเอ้ยตัวฟรีอะไรล่ะตัวที่ผมสุ่มมาเอ้ยที่ซื้อมาเนี่ยให้มันหมดไปปั๊บ80ใบครับ ตู้มเข้ามา ของดีของดีดูดิดูดิทุกคนอันน่ะอิจฉาดิแต่ว่ากายแท้ยังไม่ออกเลยนะไปครับต่อให้กายแท้ออกเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละยังไงผมก็ต้องสุ่มให้ถึงการันตีน่าจะเลยเลยแหละการันตีอ่ะ ปั๊บอยู่ที่ว่าจะเหมาตู้หรือเปล่า ดวงมันจะดีอะไรขนาดนั้นทุกคน โอ้โห แก่นมาไม่หยุดไปต่อสิครับ ไปต่อไปต่อมาไหมมาไหมรอบนี้บึ๊บ ขอละ <laughs> ไม่ถึงการันตีตุ้มนั่นไงมาแล้วเห็นไหมกายแท้ฮูเรน่าครับลูกรักยังไงก็ไม่การันตีนะโอ้โห <laughs> แต่ว่าอยากแนะนำ GM หน่อยว่าให้เอาเข้ามาเยอะๆหน่อยนะสำหรับกายแท้ฮูเรน่าดูดิมันคือมันจับไปแล้วหมดไปเลยอ่ะผมต้องสุ่มต่อเรื่อยๆโอ้เสียดายนะไม่เป็นไรเราก็ไปเรื่อยๆครับแลกตัวปลุกมาอีกสักประมาณ100ครับผมเพื่อที่จะสุ่มนะอ่ะได้99ก็แลกมา99เลยไปกันต่อครับเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องเอาวงแหวนแสนปีเอ้ยไม่ใช่วงแหวนแสนปีดิวงแหวนแมงป่องอีกประมาณ4วงนะปึ๊บไปแล้วได้หรือเปล่าโอ้โหแก่นมาแล้วก็ SSR โอ้โหได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่คุ้ม แล้วก็สุ่มต่อไปอีก จริงๆน่าจะสุ่มกายแท้ของเลน่าแบบไม่มี unlimit เนาะจะได้แบบอัพรัวๆเลยอะโอ้โห ดวงดีอะกดกี่ทีก็ดวงดีอะไปต่อไปต่อ <laughs> แม่หลายๆคนอิจฉาแล้วเนี่ยไปต่อครับรอบนี้จะได้หรือไม่ ปึ๊บSSR มาตัวเดียวแต่ว่าออกทุกรอบเลยนะ SSR ไปกันต่อครับผมแม่ตู้นี้เป็นตู้อะไรที่โคตรคุ้มแหละจริงๆกายแท้หูเลน่าหลุด rate มาได้ใช่ปะหลายๆคนที่ตัดสินใจอยากจะสุ่มตู้นี้ก็มีแค่อย่างเดียวมีแค่อย่างเดียวจริงๆนะนั่นก็คือของรางวัลในตู้เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่โคตรดีและอีกอย่างเราเอาเหรียญไปแลกของรางวัลอย่างอื่นอีกบอกเลยว่าโคตรคุ้มคุ้มกว่าตู้ปกติอีกอะพวกตู้ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยไปต่อกันครับบึ๊บและตู้กายแท้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆเนาะดังนั้นก็สามารถสุ่มได้โอ้โห SSR มาอีกแล้ว <laughs> ทำไมออกเยอะจังวะไปต่อกันครับปึ๊บ จะหมดแล้วเนี่ย จะได้ครบ280หรือเปล่า ปั๊บโอ้โห มาแล้วเกลือแล้วเกลือแล้วไปต่อครับผมนะ เฮ้ยขอกระดูกเสือหลงดิผมยังไม่ออกออกไหมออกไหม ออกให้เสร็จเลยปื้มกระดูกเสือหลงไม่มี <laughs> ไปต่อครับผมนะกระดูกเสือหลงมันต้องมาแล้วดิมันจะเหมาตู้แล้วกระดูกต้องมากระดูกต้องมาอันนี้เกลือไปกี่รอบแล้ว 2-3 รอบแล้วใช่ไหม แก่นกระดูกมาวะไปกันต่อครับปึ๊บโอ้โห อีกไม่กี่ใบแล้วกระดูกนี่มันจะการันตีหรือเปล่าเนี่ย400ใบโอ้โหอยากกระสุ่มตัว SP อะสำหรับกระดูกเอ้ยสำหรับใช่กระดูกประจำตัวของเสือหลงนะไปกันต่อครับโอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะจะได้หรือเปล่า ผมต้องได้ดิรอบที่แล้วผมได้เท่าไหร่นะ300ใช่ปะตอนสุ่มกายแท้มาลมโอ้โหออกมาครับตาเทพดาว โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาเรียบเรียงเหรียญก่อนว่าผมมีเท่าไหร่แล้วก็ค่อยสุ่มต่อครับกลับเข้ามาในตู้ครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ257เราก็ซื้อตั๋วมาเพิ่มครับผมขออีกสักประมาณ30พอนะ30เอ้ยเดี๋ยวตั๋วมันเหลือ5ใบงั้นขอประมาณ25ครับ25มา25โอเคเราจะสุ่มอีกประมาณ30ครั้งเท่านั้น ไปกันต่อครับผมปึ๊บ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็จะเอาไปแลกของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเริ่มหลังๆเริ่มไม่คุ้มแล้วนะปึ๊บ สุ่มต่อ ปึ๊บ ได้ปะได้ปะ เฮ้ยกระดูกสลง10ใบสุดท้ายแล้วเนี่ยจบตรงนี้ก็10ใบสุดท้ายปึ๊บโอ้โห มันจะสุดท้ายแล้วว่ะ มันสุดท้ายแล้วว่ะทุกคนยังไงดีหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็เหลือ1อันนี้เหลือตั้ง10โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าแก่นมันไม่ค่อยออกนะเนี่ย ไปกันต่อครับผม10ใบสุดท้ายพอแล้วนะเราไปหาแลกของรางวัลอื่นๆดีกว่า ไปจังหวะนี้จะได้หรือไม่ ฮึบ ไม่ได้นะครับผมไม่ได้โอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้ละกันโอ้โหจับมาก็เยอะผมเหลือตั๋วเท่าไหร่วะเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ60ตั๋วก็เก็บรอนารีสมุทรต่อนะส่วนตู้ไอฉลองครบรอบ300วันน่าจะไม่ได้สุ่มแล้วแหละเอาเป็นว่าตู้นี้เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดแล้วมาเดี๋ยวเรามาแลกแมงป่องเขียวกันตรงนี้เราจะต้องใช้อะไรวะเนี่ย60ใบ60ใบไส้กรอกเหรอเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว แม่อันนี้ยังไม่อยากได้ดิเอาเป็นกายแท้ดีไหมเนี่ย เอาเป็นที่อัพกายแท้ดีกว่าเราต้องใช้เท่าไหร่นะประมาณ40เพื่อปลดล็อกไหนดูซิ40เราได้เป็นประมาณ70เลยโอเคซื้อไปก่อน70โอ้โหได้ปลดกายแท้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปปลดกายแท้หัวอู่ดีกว่า <laughs> เอาไว้ตีกระดูกครับหน้าก็น่าปลดนะเดี๋ยวค่อยปลดทีหลังไปครับอันนี้2วงบึ๊บโอเคโอ้โหถลุงจัดเลยอะไปต่อไหมเฮ้ยผมน่าจะสุ่มต่อว่ะอยากสุ่มว่ะคันไม้คันมือไปอันนี้เท่าไหร่อะซื้อ3ใช่ไหม120ตอนนี้อยู่129โอเคซื้อต่อครับปั๊บเรียบร้อยนะตอนนี้เหลือประมาณ9อันแล้วก็ตัวนี้ยังเหลือเศษอีกมีให้แลกกายแท้หุ่นเลน่าไหมเดี๋ยวดูแป๊บ มีอยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถแลกไปได้เลยแล้วมันต่างกับตัวนี้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้ต่างกันเนาะตัวนี้ก็สามารถเลือกได้โอเคงั้นเราก็จะ ซื้อตัวนี้แหละเอาไว้เลือกดีที่สุดปุ๊บโอเคเป็นประมาณนี้แล้วสุ่มต่อดีไหมวะ แม่ขออีกสัก30ยังไงก็น่าจะเก็บทันนะ <laughs> ความโลภมันครอบงำอ่ะขออีกประมาณสัก30ครับพอแล้วแค่นี้เหลืออีก30ตัว ไปกันต่อครับผมไหนๆก็ไม่ได้สุ่มตู้ไออะไรนะตู้พรเทพสมุทรหรืออะไรแหละ300วันนะไม่ได้สุ่ม ปั๊บเข้ามาเกลือเละเทะเลยกู <laughs> ไปต่อครับปุ๊บจะได้หรือไม่ต้องกดข้ามสูตรนี้กดข้ามนั่นไงกดข้ามก็ไม่รอดครับผมอ่ะ10ใบสุดท้ายไม่ต้องลุ้นยังไงผมเก็บเอากายแท้หุ่นเลน่านะเพื่อมาอัพแล้วก็เอามา test ให้ทุกคนได้ดูไปครับจะได้หรือไม่ แกนออกโอเคไม่ได้เอาละเดี๋ยวเราไปเปิดเดี๋ยวแลกของก่อนแลกของโอเคอันนี้ก็แลกให้หมดครับพอเราแลกหมดแล้วก็ไปแลกกายแท้หุ่นเลน่าต่อดีกว่าอันนี้ใช้เท่าไหร่วะเนี่ยถึงจะขึ้น3แดงมันใช้เท่าไหร่เอ่ยน่าจะใช้เยอะพอสมควรนะเนี่ยเอาวงแหวนมาตีบวกดีกว่าไปซื้อวงแหวนครับกายแท้หุ่นเลน่าขอไม่เอาแล้วกันเอาหัวอู่มาตีกระดูกก็ดูดีกว่านะกายแท้หุ่นเลน่าก็เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยสุ่มโอเคต่อไปครับอย่างสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูว่ากล่องพวกนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างอันนี้ก็เปิดไปครับตุ้มเกลืออันนี้ไม่ต้องลุ้นนะมันไม่มีอะไรต่อไปอันนี้คือมีกายแท้อย่างอุติครับสวดมนต์ขอให้กายแท้ออกมาเยอะๆปุ๊บโอ้โหไม่ออกโอเคมีกายแท้อย่างอุติไหมเอ่ย ไม่มีไม่มีนี่มันชื่อโอเคมีกายแท้อย่างอุติประมาณ50เศษครับผมแล้วก็ต่อไปอย่างสุดท้ายนั่นก็คือสุ่ม SSR กันใบแรกเป็นยังไงอะไรออกมาเอ่ยปูกระดูกผมครบ5แดงเอาวะ <laughs> ช่างมันไม่รู้ครบ5แดงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปต่อครับขอปู่กระบี่ได้ไหมนั่นไงโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บโอเคนั่นแหละปู่กระบี่ยิ่งแบบดาวน้อยอยู่ด้วยไปต่อครับขออีกได้ไหมปู่กระบี่โอ้โหอาอินไม่ต้องลุ้นเลย ไป เสียเย่มาโอเคเสียเย่แบบดาวยังไม่ครบ ไปต่อครับตัวนี้เป็นถังห้าวเช็ดเค ถังห้าว5แดงแล้วเว้ย ถังห้าวออกว่ะเช็ดเคต่อไปอะไรมาของจินโอเคมาของจินมีอยู่แล้ว นาน่าครับผมนาน่าออกเป็นอะไรอ่ะตัวละครหรอทำไมไม่ออกเป็นกายแท้วะเนี่ยปั๊บ ไปต่อครับปูพิษโอเคได้เป็นประมาณนี้ เอาล่ะมานั่งเช็คก่อนว่าผมเนี่ยได้อัพอะไรบ้างเมื่อกี้ได้อะไรนะถังห้าวใช่ไหมถังห้าวนี้น่าจะเต็มไปแล้วดาวล้นด้วยอ่ะ <laughs> โอเคถังห้าว5แดงไปนี่ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงทำถังห้าวไว้นะครับผมเนื่องจากถังเฉินตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตีกระดูกกากว่าเชียร์เลนเสียโคตรเยอะนะครับผมดังนั้นที่ผมอัพถังห้าวมาเพื่อรอ meta ใหม่ในตอนที่ม้าน้ำมันเข้ามาดังนั้นถังห้าวเนี่ยก็จะเอาไปคู่กับถังเฉินในการตีกระดูกครับผมเลยปั้นทิ้งไว้เนาะมันอาจจะอีกยาวนานแต่ผมก็ปั้นไว้นี่แหละดีสุดแล้วต่อไปครับปูกระบีนี่ได้ดาวมาโคตรคุ้มไอ้พวกที่มันดาวไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไปเสียเย่ใช่ไหมเสียเย่3แดงโอ้โหอัพไม่ได้โอ้โหไม่เป็นไรนะเอาไว้เป็นประมาณนี้ละกันเดี๋ยวส่วนหูเลน่าเนี่ยผมขออ่าน skill คร่าวๆก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจเนาะเพื่อบางคนเนี่ยกำลังสงสัยว่าเฮ้ยเราจะปั้นดีไหมเราจะปั้นหัวอู่หรือว่ากายแท้หูเลน่าในการตีกระดูกดีแต่ที่ดีที่สุดที่แท้จริงเนี่ยผมขอแนะนำว่าเป็นทางด้านของนารีสมุทรจะดีกว่านะครับผม เท่าที่ผมอ่านมาคร่าวๆแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปประมาณ3ดาวลุงยังยืนยันอยู่อีกทีนะเพราะว่า3ดาวลุงเนี่ยสามารถเอาไปตีกระดูกได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ครบ3ดาวลุงก็สามารถเอาไปตีได้ไหมก็พอตีได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะดังนั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะมึง